จริงไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าใช้เพื่อ เพื่อจะมีคน นำไปใช้ใช้จ่ายนี้เขาเขาจะว่าเราได้เนาะ
น้ำยาขจัดคราบนี้มันทำมาจากอะไรคะ
โอ้อันนี้อันนี้บอกไม่ถูกแล้วนะคะเป็นสารของเคมีค่ะ
เราซื้อมาจากไหน
เอาซื้อมาจากร้านสามาชีพค่ะ
ที่จะหาซื้อได้ง่าย อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ มันมีอยู่ร้านหลายหลายร้านอยู่แต่ว่าร้านนี้เขาทำดีกว่า
ค่ะ
เรา
ค่ะ
แบบว่าเวลาเราล้างจานล้างอะไรนี้มันก็ รากมันไม่ค่อยจะมีนะคะ พวกน้ำมันอะไรมันออกง่ายนะคะ
กำจัดคราบได้ง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียก เอ็น เจ็ดสิบ นะกำลังแกะอยู่เลยค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ถ่ายอย่างนี้
เอ็นเจ็ด สิบ
เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ
ขอที่ไปที่มาของ เอ็น เจ็ดสิบ ด้วยค่ะ
เอ่อที่ไปที่มาของ เอ็น เจ็ดสิบ อันนี้ก็เป็นการเอ่อ ช่วยขจัดนะคะ สิ่งสกปรกเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ขจัดพวกสิ่งสกปรกสิ่งโสโครกต่างๆนะคะ
แต่เราเรียกชื่อทางการว่า เอ็น เจ็ดสิบ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ เทรวมถังหมดใช่ไหมคะ
จะจะอันนี้เทรวมถังก่อนนะคะ
แต่ละถุงปริมาณเท่าไหร่คะ
เพื่อ อันนี้หนึ่งกิโลค่ะ
อย่างละหนึ่งกิโลเนาะ
จ้า เดี๋ยวจะต้องคนรวมกันให้มันเข้าเนื้อกันก่อน
อ๋อ วิธีทำต้องคนให้เข้ากัน
จ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
อ่า อันนี้เราไปใช้ได้ประหยัดดีนะคะใช้ที่บ้านได้มีพวกมะเฟืองพวกมะกรูดพวกมะนาวอะไรนี่ใช้ได้ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานเหรอ
ได้ได้ทุก
ค่ะเป็นน้ำยาล้างจานเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะอาจารย์ เขาใช้ได้หลายอย่างนะคะล้างรถก็ได้
อ๋อ
ล้างจานก็ได้ซักผ้าก็ได้นะคะ
ไม่ไงถ้ามันอยากน้มน้มไปเนี่ยเด้อ
ตอนนี้ อันนี้ก็จะ
ต้องอาจารย์
คนให้มันเข้ากันนะคะขอโทษนะใช้ละพายหนีบหน่อย
อ๋อใช้ไม้พายเลยเนาะ อ่าฮะเหนื่อย
ใช้ไม้พายเนาะคุณยาย
ค่ะต้องใช้ไม้พายค่ะต้องต้องคนให้มันเข้าเนื้อกันนะคะ
อ่า ประมาณกี่นาทีคะ
ส่วนมากจะประมาณประมาณสิบหรือสิบห้านาทีนะคะ
อ๋อค่ะ
ให้ดูดูให้มันเนื้อมันนวลนะคะ
อ๋อ ที่เราสังเกตได้ก็คือให้เนื้อเนียนขึ้น
จะ ให้เนื้อนวลก่อนค่ะให้มันเนียนขึ้นมาก่อน
ให้เนื้อเนียนเป็นเข้ากันเป็นเนื้อเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ สังเกตจากการที่มันเป็นเนื้อเป็นนวลน่ะเป็นสีนวลนวลนะคะ
โอ้ ต้องปั่นจนให้เนื้อกลมกลืนกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเราทำแป้งนั่นแหละ
ใช่ให้มัน ทำแป้งเนาะค่ะ
ค่ะทำขนมนั่นแหละค่ะ
ทำขนมเทียนขนมอะไรเนาะที่ต้องแบบ
จ้ะจ้ะ
ขยำแป้งให้มันแบบ
ค่ะ อันนี้ก็คล้ายกับขยำเลยเนาะ
ค่ะ
อีกอีกครั้งหนึ่งครับอ่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับที่คนอยู่
ที่คนอยู่นี้ มี เอ็น เจ็ดสิบ กับคราบ กระจัดคราบค่ะ
สองอย่าง
ค่ะใช้สองอย่างก่อนค่ะ
อืม
สองอย่างก่อนคนให้เข้ากัน
จ้ะ
น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ถ้าได้ที่แล้วก็จะใช้เกลือนะคะ
อันนี้เกลืออะไรคะเกลือประเภทไหน
อ๋อ
เกลือ อันนี้เป็นเกลือวิทยาศาสตร์ตามปกติ
เกลือ
ถ้าเราใช้เกลือธรรมดาเราก็ต้องไปต้มก่อนแล้วก็มากรองอีกทีหนึ่ง มันยากนะคะ
อ๋อ
ก็เลยใช้เกลือวิทยาศาสตร์เลย
เกลือวิทยาศาสตร์นี้หมายถึง
เกลือที่เขา ทำมาโดยเฉพาะที่จะทำพวกพวกน้ำยาพวกนี้นะคะ
ซื้อได้
อ๋อเฉพาะ
ซื้อได้ทั่วไปใช่ไหมครับ
ซื้อได้ มันมีอยู่เป็นร้านขายนะคะ อันนี้ของสมาชีพ มีอยู่เอ่ออะไรนะ สุรินทร์อโศกก็มีค่ะ
โลนึงกี่บาทคะคุณยาย
อืม
กิโลนึง ฮะ ไม่ใช่ กิโลหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ดอกลืมแล้ว <laughs> แต่รวมทั้งหมดมันสองร้อยเจ็ดสิบค่ะรวม
ไม่เป็นไร อ่านแล้ว
อื
ทั้งหมดเลย
ม
รวมทั้งหมดที่จะมาทำนะ
เดี๋ยวใส่ทีละนิดก่อนนะคะ
ยกคน
คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
อืมคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่อยๆใส่แล้วก็กด
ค่อยๆจ้ะ
ทำไมถึงไม่ควรใส่ทั้งหมดทีเดียวล่ะ
อืม
ใส่ทั้งหมดทีเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเหนื่อยคนๆ
อ๋อ
<laughs> มันเหนียว
มันออกแรงเยอะ
อ๋
ใช่ค่ะออกแรงเยอะ
นึกว่ามันมันจะเค็มไปเหมือนปรุงรสอาหาร
อ
ไม่ค่ะ เหนื่อยคนคนทำ
อ๋อ
อืม
โอเค
เคล็ดลับแต่ไม่รับใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่ค่ะ เคล็ดลับจะไม่รับนะคะ
แล้วเราก็ใส่
ใส่เยอะขนาดไหนครับทั้งหมดเลย
ใส่ทั้งหมดครึ่งกิโลค่ะ
กิโลนะ
โอ้หนึ่งกิโลค่ะหนึ่งกิโลพูดผิดค่ะโทษที
แต่ ค่อยๆใส่
ค่ะ ค่อยๆใส่
อืมค่อยๆใส่
เพราะว่าอันนี้เราจะใส่เยอะแล้วคนพายจะพายไม่ไหว
ใช่ค่ะ มันเหนียว มันหนืดนะ
กลัวเรือร่ม
ใช่ค่ะ
น้ำยา
อายุ อายุกัด ต้องจะ
อายุยังพายไหว
อันนี้เริ่มเริ่มนวลแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะเริ่มนะคะ
เหมือนเหมือนมันทำแป้ง
ค่ะ
สักอย่าง
ใช่ค่ะ
จริงนี่เสร็จแล้วเอาไปพอกหน้าก็ได้นะครับ
ใส่เค็มนะ
ผสม
ใช่หน้าเนียนเลย
หน้าเนียนสวยเลยค่ะ
สวยเลยสวย
อันนี้อันนี้ใช้ทั้งหมดเลย
อ่าหมดแล้วครึ่งกิโลเนาะ
จ้ะ
โลหนึ่ง
อ๋อโลหนึ่ง
โลหนึ่งค่ะอ่ะแค่นี้
อย่างละหนึ่งกิโล
อย่างละหนึ่งกิโล
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลย
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลย
ชักเหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์
ต้องการผู้ช่วยไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อืมเหนียวจริงๆนะ
ค่ะ
อือหือออกแรงเยอะเลย
ออกแรงเยอะค่ะ ถึงไม่ใส่ทั้งหมดไง
อืม อืมยิ่งใส่ยิ่งข้นเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ
อื
ถ้าเราเอ่อคนไม่ได้มันจะเป็นยังไงคะ
ม
มันจะจับกันเป็นก้อน
คุณยาย
อ๋อ
มันไม่ละลายเกลือจะไม่ละลาย
ก็สังเกตคือจับกันเป็นก้อนมัน
มันจะเสียหายเลยเนาะ
ใช่
จะไม่ละลายมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราใช้เป็นพวกไอ้มอเตอร์ตีอะไร
ได้ค่ะได้ค่ะได้
โอ้แสดงว่าเครื่องตีแป้งหรือว่าเครื่องอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้เครื่องตีแป้งได้ค่ะได้ค่ะ แต่ไม่อยากให้ใช้รวมกับพวกของกินนะคะ
อืม อ๋อ
เพราะเพราะว่ามันเป็น
สารเคมี
สารเคมีด้วยใช่
อันนี้เอาไปใช้
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ค่ะเอาไปใช้ มันจะจะแยกเลยค่ะ
อ่าถ้าใช้อันไหนก็คือใช้อันนั้น
เอาป๊อกแป๊กขอน้ำสัก
ขวดหนึ่ง
ลิตรหนึ่งค่ะลิตรหนึ่งค่ะ
อืม
ตักให้แม่หน่อย ตอนนี้พอมันเข้มข้นได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเริ่มใส่น้ำนะคะ
น้ำนี่ใส่อัตราส่วนขนาดไหนครับ
น้ำทั้งหมดเขาใช้สิบแปด สิบแปดลิตรค่ะแต่ตอนนี้ เอาแค่สิบหกลิตรพอตัวนี้สิบสองเอ้ยนี่สองลิตรแล้วค่ะก็เป็นสิบแปดลิตรพอดีค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือน้ำอะไรครับในขวดนี้
อันนี้อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรที่ใช้
ทำมาจาก
มะนาวกับมะเฟืองรวมกันนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาค่อยๆเทลูก
อ่าน้ำมาแล้วนะค่อยๆเท
ค่อยๆเท
ค่อยๆเทโอ้ตามๆเราจะได้
อ่ะโอ้
อ่ะเดี๋ยวแค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อน
อืม
อย่าใส่น้ำเยอะมันจะหนืดครับ
<laughs> มันมันไม่หนืดหรอกแต่ว่า
อ๋อมันไม่เกี่ยว
มันมันมันนี่ค่ะมัน
มัน
คนไม่เข้ากันสักทีนะคะ
อ๋อ
ต้องให้มันเข้าเนื้อกันก่อน
อย่างนี้พูดเล่นนะครับเมื่อกี้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อาหนูใส่ให้แม่อีก ใส่มาทั้งหมดเลยก็ได้เบาๆหน่อยลูก
ก็คือการเติมน้ำนะคะ น้ำก็ประมาณหนึ่งกิโลเท่ากัน
เทเลย
แล้วไอ้ไอ้น้ำอันนี้คือทำให้มันมีกลิ่นใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
อันนี้ทำให้มันเกิดความสะอาดขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันก็ช่วยกระจัดคราบอะไรอีก
นึกว่าจะทำให้มันมีกลิ่นหอมกลิ่นอะไร
แบ่งพี่พีชกินด้วยนะลูกแบ่งพี่พีชด้วย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ถ้ามันหมดเดี๋ยวยาย่าพาไปซื้อใหม่ แบ่งพี่ด้วย น้องอาย
เอาใครจะช่วยบอกไปช่วยแม่ไหม
น้องอาย แบ่งพี่พีชด้วยถ้างั้นหนูก็จะไม่มีเพื่อนนะ
ชามาคนมาชามา
อ่ะ
แบ่งพี่ด้วย ในกระเป๋ามีเยอะเดี๋ยวย่าไปเอาให้อีก
เอาไหมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนช่วยแล้วค่ะ
อ๋อมีคนช่วยแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ อาจารย์อาจารย์ขยับเลยค่ะเดี๋ยวอา
ค่ะ อ่ะไปทางเดียวกันเลยนะคะ
น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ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 ไป
สวัสดีค่
ค่ะ
ทางเดียวกันนี่ไปทางนี้เลยนะคะ
ะสุดยอดเลยค่ะ
ห้ามกลับนะถ้ากลับมันจะเป็นน้ำเฉยๆนะคะ
คนคนไปทางเดียวกัน
ค่ะไปทางเดียวกันเลย
อ๋อต้องคนไปทิศทางเดียวกัน
ทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ห้ามกลับเด็ดขาด
การคน
ถ้ากลับนี่เสร็จเลยค่ะ
มีวิธีคนนะคะ วิธีคนก็คือพายไปทางเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
ใช
ห้ามสว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่น้ำหมักไปด้วยเลยนะคะ
ห้ามย้อนสอน
ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ
อันนี้เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับ
ค่ะ เคยเคยทำเสร็จแล้วก็ไปย้อนสอนปรากฏว่ามันเป็นน้ำจริงๆค่ะ
โอ
เด็กปหนึ่งแต่ก่อนเคยสอนเด็กปหนึ่งเด็กปหนึ่งเขาไปบอกพี่เขา
้ โอ้ อ๋อ
พี่อย่าย้อนอย่าอย่า ถอยกลับมานะถอยกลับเป็นน้ำ
อ๋อต้องต้องคนวนไปเลยเป็น
ใช่ใช่
ไป
ก้นหอย
ใช่
เรื่อยๆ
อืม
เทคนิคการกวนนะฮะต้องกวนไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ เพราะว่าเราวนขวาไปแล้วเนี่ยก็อย่าเผลอมาวนซ้าย
อืม
ค่ะพักเหลือวนเสร็จเลยค่ะ
มันจะไม่เป็น
เมื่อกี้ได้ตวงทางทางนี้ไม่รู้
น้ำ
ตักเอาเลย
ตวงตวงค่ะ
เริ่ม เริ่ม
อืม
ผสมน้ำเข้าไปเริ่ม
ต้มน้ำไปสองลิตรแล้วค่ะ วนเลยค่ะ
น้ำที่ลงไปแล้วนี่กี่ลิตรคะคุณยาย
สองลิตร
สองค่ะ
สองลิตรเนาะ
สองลิตร
เรียนรู้ดูนะคะเผื่อไปทำใช้ตัวเองนะคะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ อ่าต่อไปเราต้องทำเองให้เป็น
อันนี้ตวงมาแล้วนะคะคือสองกิโลนะ
น้ำยา
อ่า
คะ
อเนกประสงค์นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาเช็ดอะไรต่างๆนะที่สามารถทำความ
เช็ดกระจกเช็ดรถได้
ได้
ล้างรถได้เลย
นะครับในบ้าน ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ในอัตราส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่ง
เป็นอะไรลูก น้ำแข็งไม่พอแล้วนะ สามกิโลแล้วนะคะ น้ำแข็งไม่พอแล้วถังลง
อ๋อมันจะได้เยอะมากกว่านี้เหรอคะป้าออ
สิบแปดกิโล
สิบแปดลิตร
อ๋อได้สิบแปดลิตร
แปดโลหรือสิบแปดลิตร
สิบแปดลิตรเท่าน้ำมันไฮดรอลิกหนึ่งถัง
มีส่วนประกอบอะไร
อืมอย่างละหนึ่งกิโลแต่ได้น้ำยาทั้งหมดสิบแปดลิตรใช่ไหมครับ
โอ้โหคุ้มสุดๆเลยครับคุณสุ
โอ้
เดี๋ยว
ชาติ
คุ้มมาก
แม่ช่วยอธิบายส่วนผสมที่เทลงไปนิดนึงนะ
อืมคุ้มมาก
อ๋ออันนี้อันนี้มีที่ที่เทลงไปแล้วนะคะ
ส่วนส่วนผสมที่เทลงไปแล้วในถุงนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ในในถุงนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
หยิบโชว์นิดนึง
มี มีขจัดคราบนะคะที่เทลงไปแล้วค่ะ
ขจัดคราบนะครับ
ค่ะแล้วก็มี เอ็น เจ็ดสิบ ที่ลงไปแล้วค่ะ
โอเค เอ็น เจ็ดสิบ นะฮะ
ค่ะแล้วก็
หน้ากากอนามัยใช่ไหม เอ็น เจ็ดสิบ
ค่ะ
อ๋อนั่น เอ็น เก้าห้า
ๆ <laughs> เกลือ
แล้วก็จะมีผงข้นนะคือเกลือค่ะ
<laughs>
ผงข้นโอเค
ค่ะ
แล้วคือเกลือวิทยาศาสตร์นะฮะ
ใช่
อืม
ค่ะ
คือเกลือวิทยาศาสตร์ที่เทลงไปแล้วแล้วสีขาวๆส้มๆนี่คืออะไรครับ
คืออันนี้อันนี้เป็นกรดมะนาวที่ทางร้านเขาให้มาจะใส่ด้วยก็ได้ค่ะ
อ่า กรดมะนาวนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้สามกิโลแล้วใช่ไหม
กดมะนาวนี่แทนความเปรี้ยว
จ้ะ
กรดมะนาวนะครับผม
ค่ะค่ะ
และอันนี้เป็นกรดอะไรฮะ
เป็นสีค่ะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นสีเป็นสีสีผสมอาหารสีวิทยาศาสตร์นะครับ
จ้ะ สี่กิโลแล้วนะคะ
ส่วนตัวนี้เป็นอะไรฮะน้ำยาอะไรครับเนี่ย
เป็นการเสียค่ะ
กันเสีย
ค่ะ
กันเสียมีกันเสียด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำน้ำสมุนไพรนะฮะเพื่อเพิ่มในเรื่องของการทำความสะอาด
ระวังมือนะคะ น้ำสมุนไพรค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เข้มข้นขึ้นก็เอาไปใส่เลย
มีอะไรบ้างครับสมุนไพรที่
สมุนไพรที่ใช้นะคะตอนนี้มี มีมะนาว
ครับ
มีมะกรูดแล้วก็มีมะเฟืองค่ะ เราจะใช้ครบๆ
อ่าเราเราทำยังไงจึงจะได้น้ำคั้นเลยเหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่ค่ะต้มค่ะ อันนี้อันนี้ต้มนานนิดหนึ่งพอมัวแต่ทำงานอย่างอื่นก็เลยข้นหน่อย
อ๋อ อ๋อ
อาจจะ
ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ต้มใช่ไหมคะ
ตกตะกอน ใช่ ใช่ใช่
ใช้เวลาต้มประมาณเท่าไหร่คะ
ที่จริงสิบห้านาทีแต่ว่าวันนี้ลืมนะ
พอต้มเสร็จแล
มัวแต่ทำงาน้อย่างอื่น
วต้มเสร็จแล้วเรานำมากรองใช่ไหมคะ
นำมากรองค่ะอันนี้กรองสองครั้ง
โอ้ อ๋อใส่ใส่น้ำมีการจำกัดไหมคะว่าน้ำประมาณไหน
เขาเขาที่จริงเขาให้กิโลหนึ่งแหละแต่ว่าพอดีเราจำนวนอ่ะสมุนไพรเราเยอะเราก็เลยขอสามสองกิโล
อ๋อมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ดีเนาะค่ะ
อันนี้หมดแล้วนะคะสองกิโลนะคะน่าจะ
อาจารย์มาให้สะดวกด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ อ่ะไม่มัดมาเรามาทางนี้จ้าจ้าอาจารย์เอาเลยค่ะ
น่าจะ ถังเล็กค่ะ บอกอาจารย์แล้วบอกว่าให้เอาถังใหญ่มา
อื ม
ถังนี้ก็ถ้าเต็มก็จะได้อยู่ประมาณสิบห้าลิตร สิบหกลิตรประมาณนี้แหละ
ประมาณอันนี้นะ
ค่ะ
น่าจะถึงถึง
ค่ะอยู่ประมาณสิบห้าถึงสิบหกลิตร แต่ถ้าสิบแปดลิตรก็จะเยอะนิดนิดนึงประมาณ
คนไปในทิศทางเดียวกัน คนไปเรื่อยๆนะ
เป็นเจ็ดแล้วเนาะ เจ็ดกับ
พอสังเกตก็คือเป็นเกล็ดเป็นฟองใช่ไหม
ตอนนี้
คุณยาย
จ้ะ
ที่เรียกว่าเกล็ดนี่ก็คือฟองขึ้นใช่ไหม เป็นเกล็ด
ไม่ใช่ถามว่าลิตรกี่ลิตร
น้ำน้ำเจ็ดลิตร
อ๋
จำนวนกี่ลิตร
อ
อ่าว่า อ่า
เป็นยังไงดีอะ
โอ้
มันเอียงกระเทอะไรอะ
ให้กี้ไปรับให้ไหม
เดี๋ยว มันจะไม่พอนะเนี่ย มันจะน้อยไม่ใช่มันจะน้อย
ถังมันก็
จะละเอียดถังมันน้อยทำไง
เอาน้ำในถังนั้นออกแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ถัง
เขาอีกถังนึงได้ไหม หรือว่าไม่ได้ละ
กะกะยาก
กะยาก
กะยาก
ปานิดเนี่ยมีถังขาวอยู่ที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเออเออดูที่ตรงนี้มีไหม
ก็ต้องคนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยนะคะคุณหน
คือูตอนนี้ คนห้ามหยุดแล้วนะครับ
<laughs>
เพราะเพราะถ้าหยุดปุ๊บมันจะเสียทันทีเลย
อ่า
เลยต้องมาเริ่มต้นเทใหม่
น้ำไม่พอค่ะ มันจะเต็มก่อน
ๆดู ก็ก็เหมือนจะวิชาการนะครับและดูดูคลิปก็เหมือนจะวิชาการอยู่
แล้วก็ไปใส่สาวปิโอ
วิชาการหน่อยเลยนะ วิชาการหน่อยเลยให้ครูพูด ค่ะนั่นแหละถึงว่า
เป็นไรเป็นไรคนได้
วิชาการจนล้น
ส่วนมากจะวิชาเกินหลายอย่าง
เดี๋ยวแบ่ง แบ่งแล้วมันจะ
นะครับ
นับถูกไหมกลัวจะไม่ถูกอ่ะ เป็นเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ เป็นเท่าไหร่แล้วเจ็ดแปดแปดแปดแล้ว
เจ็ด แปด แปด
แปดแล้วทำยังไงมันจะไม่
เอ่อละเอียดกำลังหา
ก็เอาเท่าที่ได้
คือคืออาจารย์ครับถ้าสมมติว่า
กำลังหา
เราอันนี้คือเราแปดลิตรแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเราเอาน้ำเปล่าๆอีกแปดลิตรแล้วเอาอันนี้ไปเทแล้วคนใหม่ได้ไหมเริ่มคนใหม่ได้ไหม
คนใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
ก็ถังนั้นไง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแปดแปดแล้ว
อ่าแปดมันก็ก็
เก้าสิบสิบเอ็ดแล้ว
เราก็ตวงน้ำใส่นั้นแปดลิตร
เป็นสิบหก
ใช่ไหม
เอ่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วตวงมาอีก
หกเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อ่า
เจ็ดแค่นั้นแหละ
ค่ะ
แล้วเราต้องการใช้เท่าไหร่สิบหกหรือสิบแปด
สิบแปดค่ะ
แปด
สิบแปดอ่า
สิบแปด
ทำรอบหนึ่งคือได้สิบแปดลิตร ค่ะ
อ๋อสิบแปดลิตรแล้วก็
รวมทั้งน้ำที่
รวมทั้งน้ำสมุนไพรด้วยนะคะ
อ่าช่างตวงวัดมาแล้ว อ่า
ยิกยิกไหวไหมคะ
อ่าพี่โรบสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะเชิญเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเลยค่ะ มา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 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มา
อืมไม่ได้มอง
ตกใจอยู่
น้ำยาอเนกประสงค์ มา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 เข้ามา